กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะใครที่มีคำถามเรื่องราวของดวงชะตาส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส นะคะหรือว่าใครที่อยากจะพูดคุยกันนะคะก็สามารถโทรเข้ามาลงทะเบียนได้นะคะเบอร์โทรศัพท์ด้านหน้านี้นะคะ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สาม และ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ นะคะ
ครับ
แต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะไปเจอเจอกันนะสำหรับกิจกรรมของเราของรายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะครั้งนี้ก็อีกหนึ่งครั้งนะคะที่จะไปร่วมกันบริจาคเลือดนะคะหรือว่าให้เลือดกับผู้ที่เขาเดือดเนื้อเดือดเดือดร้อนจริงๆแล้วก็รวมถึงตอนนี้ทางสภากาชาดเองเนี่ยก็
ครับ
ต้องการนะเลือดหลายๆกลุ่มเนี่ยเป็นจำนวนมากด้วย
จ้ะก็เมื่อวานก็ได้ฟังข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะฮะ ตอนนี้เขาบอกว่าทั้งที่สภากาชาดรวมถึงโรงพยาบาลเกือบทุกแห่งทั่วประเทศก็ขาดแคลนโลหิต และจากสถิติที่เขาเก็บรวบรวมกันมาเนี่ยช่วงรอยต่อระหว่างเดือนมีนาคมจนถึงเดือนเมษายนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มีความจำเป็นจะต้องใช้โลหิตมากที่สุด เพราะหนึ่งอย่างในเรื่องของเทศกาลการเดินทางอย่างที่เรารู้กัน สงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนะครับและสองในแง่ของสภาพอากาศถึงจะไม่ใช่ปัจจัยหลักแต่สภาพอากาศที่ร้อนเนี่ยเมื่อมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเขาบอกว่าปริมาณโลหิตของคนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยจะไหลออกมามากกว่าในสภาวะอากาศปกติถึงจะเป็นปัจจัยรองแต่มันก็มีผลเช่นเดียวกันฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะครับไปบริจาคโลหิตร่วมกันในวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ในเรื่องของอานิสงส์อย่าไปคาดหวังอะไรคิดแค่เพียงว่าเราได้ไปต่อชีวิตให้ความช่วยเหลือคนที่ประสบอุบัติเหตุหรือแม้กระทั่งในแง่ของคนที่มีปัญหาสุขภาพและต้องใช้เลือดในการผ่าตัดอันนี้มันจำเป็นมากๆจริงๆนะครับกิจกรรมจะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันก็คือในช่วงเช้าก็เริ่มตั้งแต่ประมาณ เก้านาฬิกานะครับไปบริจาคโลหิตที่สภากาชาดและในช่วงบ่ายนะครับในช่วงบ่ายเนี่ยเราจะเดินทางนะฮะสถานที่อยู่ติดกันเลยนะครับเราได้รับความอนุเคราะห์ในเรื่องของสถานที่จากร้านหนังสือ ซี เอ็ด Book สาขาจามจุรีสแควร์นะครับเราจะไปดูดวงตรวจชะตาให้กับทุกท่านที่มาบริจาคโลหิตในวันนั้นนะครับก็ว่ากันตั้งแต่ช่วงกลางวันนั่นแหละลุยกันจนจบจนถึงช่วงเย็นนะครับครั้งนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะก็ตรวจดวงชะตาด้วยแล้วก็ไปบริจาคโลหิตร่วมกันสร้างอานิสงส์ผลบุญที่ยิ่งใหญ่ครับ
นะใครสนใจก็สามารถโทรเข้ามาลงทะเบียนหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ด้านหน้านี้ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง เก้า สาม หก เก้าเจ็ด นั่นเองนะคะ ก็ใครที่ร่างกายแข็งแรงนะ หรือว่าใจเราอยากที่จะบริจาคเลือดนะ ก็มา มาเจอเจอกันมารวมกลุ่มกันได้ เพราะว่าในส่วนของการให้เลือดจริงๆเนี่ย คือตอนนี้เป็นวิกฤตจริงๆของทางสภากาชาดไทย ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นหมู่ไหนกลุ่มไหนนะคะ ตอนนี้มีความต้องการทั้งนั้นนะคะก็มาเจอเจอกันได้นะ
ครับ
ยี่สิบสี่ มีนาคม วันอังคารที่จะที่ที่เราจะได้มาเจอเจอมารวมพลกันนั่นเองนะคะเอาล่ะ
จ้ะ
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาในส่วนของ เอส เอ็ม เอส กันบ้างดีกว่านะ คุณผู้ชมอย่าลืมส่งข้อมูลเข้ามาให้ครบ คุณน้อยนะคะ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าศูนย์สี่ เวลาเกิดตีหนึ่งครึ่ง ฟ้าสว่างเป็นวันศุกร์ถามว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร แล้วก็เรื่องของหนี้สินด้วย
เป็นคนวันพฤหัสบดีในทางโหราศาสตร์นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่าง ห้าสิบสี่ จริงๆแล้วปีนี้มันในเรื่องของคำว่างานหรือแม้กระทั่งการกระทำใดๆในเรื่องของการใช้ชีวิตโดยเฉพาะในสิ่งที่มีความสำคัญเนี่ยปีนี้มันติดขัด ชะลอเลื่อนมีปัญหา มีโอกาสที่จะเกิดความเปลี่ยนแปลง และแน่นอนนะครับ สภาพคล่องที่เห็นในดวงเนี่ยช่วงปีสองปีนี้ยังคงอยู่ โดยเฉพาะย่าง ห้าสิบห้า ที่กำลังจะมาถึงหลังวันเกิด นะครับ ฉะนั้นวางแผนให้ดี แล้วก็หลังวันเกิดที่กำลังจะมาถึงนี้ ถ้าได้มีโอกาสนะ ไปถวายสังฆทานออกจากวัด ไปที่ตลาดซื้อปลาที่เขาจะทำอาหารเนี่ยสักสิบตัวไปปล่อย อันนี้ทำหลังวันเกิด ลัคนาอะไร
เกิดโคราช นครราชสีมา
เป็นคนลัคนาราศีกุมนะก็ชัดเจนทั้งสองศาสตร์ ตอนนี้กำลังเดือดร้อนเรื่องเงินนั่นแหละ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะ คุณ คุณธนัทพร เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าสองสาม นะคะ เวลาเกิดตีสี่สิบห้านาที ฟ้าสว่างเป็นวันอังคารค่ะ อาชีพขายหมูปิ้ง แล้วก็บะหมี่แห้งหมูแดงเป็นอย่างไรบ้าง และถามเรื่องความรักด้วย
อาชีพนี้ ตอนนี้ย่าง สามสิบห้า ลองดูนะครับ คุณคุณธนัทพร ถ้าช่วงนี้มีโอกาสเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเมนูอาหารนะครับ ถือว่าถ้าลักษณะการขายทั้งสองสิ่งนี้มีการจรมีการเดินทาง บ้างในช่วงย่าง สามสิบห้า นี้อยากจะให้ทำ เพราะปีนี้เกณฑ์เรื่องงานอาจจะมีผลประกอบการที่ลดน้อยลงนะครับ แต่ภาพรวมถ้าระยะยาวเนี่ยก็พอที่จะเลี้ยงชีพได้ ที่สำคัญในแง่ของสถานที่ตั้งของคุณเนี่ย ถ้าไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่โดยตรง อาจจะเป็นในตรอกซอกซอยทำเลดีๆในตลาดพวกนี้ถือว่ายิ่งสมรูป ส่วนความรักฝากระวังเรื่องของคำพูดกรณีถ้ามีคู่อยู่แล้วนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณนพอนันต์นะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าห้าหนึ่ง เวลาเกิดค่ะ บ่ายโมงห้าสิบแปดนาทีวันอังคาร ถามเรื่องของสุขภาพนะคะ ว่าพัฒนาการจะหายเหมือนเด็กปกติไหม
ด้วยพื้นดวงเลยเนี่ยก็มีโอกาส เขาเรียกว่าการทำงานของพวกระบบประสาทหรือแม้กระทั่งในเรื่องของ เซลล์สมองเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาในพื้นดวงของน้องเขา นะครับและที่สำคัญปีนี้ดาวอายุก็ยืนอยู่ในเรือนโรคภัยไข้เจ็บด้วย ก็ต้องเรียนตรงๆว่าโอกาสก็คงอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเด็กปกติแต่ผมก็เชื่อในเรื่องของแรงมุ่งมั่นนะครับความรักของ ของพ่อแม่ที่จะมีให้กับน้องฉะนั้นในเรื่องของการปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ ก็เป็นสิ่งสำคัญและปีนี้ถ้ามีโอกาสนะครับพาน้องเขาไป ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำอาจจะซื้อน้ำดื่มน้ำปานะถวายพระสงฆ์ก็ได้เป็นกำลังใจให้นะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณสนนะคะ สิบสาม กันยายน สองห้าศูนย์เก้า เวลาเกิด หกนาฬิกาสิบห้านาที ไม่ได้บอกวันนะ ถามว่าจะมีโอกาสได้งานช่วงนี้หรือเปล่า
มีเกณฑ์งานใหม่ขึ้นฮะ ขวนขวายหน่อยมีโอกาส มีโอกาสแล้วก็ถ้าได้เนี่ยก็เป็นตำแหน่งหน้าที่ที่ดีด้วยนะครับแต่ฉะนั้นสิ่งสำคัญคือขวนขวายอันที่หนึ่งอันที่สองถ้าเจอเจอคนชราหาโอกาสทำทานบ้างนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส เกิดวันที่ สิบ ตุลาคม สองห้าศูนย์ห้า เวลาเกิด หกนาฬิกายี่สิบเก้านาที พุธกลางวัน
จ้ะ
จะได้งานทำหรือเปล่านะ ตอนนี้ยังไม่มีงานเลย
เกณฑ์เรื่องงานเสีย อย่างอย่างกรณีเมื่อสักครู่นี้ผมว่าน่าประมาณสักเลยครึ่งปีหลังไปแล้วอย่างช้าน่าจะได้แต่กรณีนี้เนี่ย ก็จะพูดอยู่เสมอถ้าเป็นทรงนี้อยากให้มองกลุ่มงานที่มีคุณสมบัติที่มันลดทอนลงไปหน่อย จะทำให้เรามีคุณสมบัติที่ดีในแง่ของการแข่งขันกับแคนดิเดตรายอื่น ในแง่โหราศาสตร์ปีนี้เน้นเรื่องแสงสว่างนะครับ ทำบุญน้ำมันตะเกียงที่วัดก็ได้และที่สำคัญในทางวิทยาศาสตร์ขวนขวายและพยายามวิ่งเต้น ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นบุรุษเพศและสามารถจะให้ความช่วยเหลือเรื่องงานได้ขอให้เข้าหานะครับ
ลัคนาราศีอะไรนะ จังหวัดมหาสารคาม
มหาสารคาม เป็นคนลัคนาราศีกันนะช่วงนี้บาปประเคราะห์ก็ทับดวงชะตาอยู่นะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณสิริพรนะคะ ถามเรื่องของเลขบ้าน ทับสองเจ็ดหก
ศุกร์เสาร์เป็นเส้นศัตรูอันนี้อยู่อย่างผะอืดผะอมหน่อยร้อนนะครับทำอะไรก็อาจจะติดขัดใช้ทองคำเปลวแท้บริกรรมคาถาชินบัญชรและตั้งจิตอธิษฐานให้ดีขออำนาจพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณครับปัดเป่าอิทธิพลของดาวที่ไม่ดีปิดไปที่เลขเจ็ด
เบอร์โทรศัพท์ เก้าเจ็ดค่ะ
ขยับลงเป็นเก้าห้าดีกว่าฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความสำเร็จ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณพงศรนะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าสี่หก เวลาเกิดบ่าย สองโมงเจ็ดนาทีพุธกลางวัน
จ้ะ
ถามชื่อแล้วก็ควรจะเรียนด้านไหนดี ชื่อนะพงศร
สุเดชา เป็นสุภาพบุรุษก็เสริมความมีอำนาจก็โอเคนะเลขศาสตร์ก็จะมีคนสนับสนุนคนรักคนเมตตาเมื่อรวมกับนามสกุลก็เสริมทรัพย์เสริมโชคฉะนั้นชื่อเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะเรียนอะไรดี เอ่อถ้าเป็นลักษณะงานที่เกี่ยวข้องกับงานด้านต่างประเทศดีเลยนะครับ นะครับหรือแม้กระทั่งถ้าไหว แพทย์ในเรื่องของการรักษาได้รวมถึงถ้าเป็นพวกแนวศิลปะหน่อยดนตรีศิลปะการแสดงก็ใช้ได้เพียงแต่ว่าองค์กรหรือหน่วยงานที่ทำเนี่ยควรจะมีต่างชาติเข้ามาสัมพันธ์ถึงการเงินก็ใช่ครับ
เอาละมาในส่วนของสายกันบ้างดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืม สัญญาณไม่มาเนาะ
อ่ะลุยกันต่อ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาในส่วน เอส เอ็ม เอส กันต่อก่อนนะคะ คุณเอ เกิดวันที่ สิบสี่ เมษายน สองห้าสองศูนย์
จ้ะ
เวลาเกิด เก้าโมงตรง ถามว่าขายอะไรดี แล้วก็หลักการทำบุญ
ธุรกิจที่เด่นอาชีพที่เด่นในในพื้นชะตานะครับ สักครู่จ้ะถ้าเป็นพวกเครื่องดองของเมานะครับสลากกินแบ่งทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยระยะยาวพอจะเลี้ยงชีพได้ นะครับถ้าเป็นของกินก็ควรจะมีการแปรรูปที่ชัดเจนและควรจะทำต่างถิ่นฐานอันนี้เป็นเงื่อนไขและนะครับการทำบุญเสริมปีจรนี้เน้นนะครับบริจาคเงิน ซื้อพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์ นะหรือว่าบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ป่วยอนาถาก็ได้ครับ
นะทะเบียนรถ ห้าหกแปดหนึ่ง ค่ะ
คู่หน้าดีเสริมทรัพย์เสริมโชคแต่แปดหนึ่งอยู่ไม่ติดที่สายตาความดันระบบเลือดและงานมันไม่สุดอันนี้ชนะพระพุทธมนต์แตะที่เลขแปด
เอาละนะ มาในส่วนของสายกันบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ
อ่าคุณสุนาถลำดวนครับ
คุณสุนาถจ้ะ
วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดค่ะ
อ๋อเดือนปีเกิดของผมผมให้ไปแล้วครับเดี๋ยวครับอยู่ในรายละเอียด
อ่ายี่สิบหกธันวาใช่ไหมครับ
อ่าครับผม
เอ่อพศหนึ่งสามนะครับ
ใช่ครับผม
กี่โมง สิบโมงสี่สิบห้าหรือเปล่าที่ให้ไว้
ใช่ครับ
โอเคคุณเป็นคนวันเสาร์นะครับ
ครับ
อืม
จ้ะ จะถามเรื่องอะไร
เอ่อเรื่องการงานแล้วก็ ทะเบียนรถแล้วก็
ครับ
ดวงโชคลาภครับ
จ้ะเอ่ออย่างนี้ผมถามนิดนึงคุณทำอาชีพอะไรอยู่ฮะ
ทำเหล็กดัดครับทำพวกรับเหมาพวกงานเหล็กดัดประตูยืดโครงหลังคาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฝากฝากไว้นะคืออาชีพนี้ผมยืนยันว่าระยะยาวดีและผมเชื่อว่าไอ้งานที่คุณทำมันต้องมีการออกแบบดัดแปลงด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับ
นะแล้วฝากอีกอันหนึ่งนะงานซ่อม
ครับ
ถ้ามีโอกาสได้ทำ นะครับก็จริงๆเรื่องของอาชีพผมไม่ห่วงทำมานานหรือยังครับ
ครับ เอ่อ เกือบสามสิบปีแล้วครับ
นะก็ในดวงก็ชัดเจนว่าอาชีพนี้ถูกโฉลกอยู่แล้วนะครับแต่ช่วงนี้ผมฝากระวังนะ
ครับ
สุขภาพของคุณเองเนี่ยโดยเฉพาะขอโทษนะคุณยังลงมือทำเองอยู่หรือเปล่าหรือว่าให้เฉพาะลูกน้องทำ
ทำเองครับทำเองด้วยครับลูกน้องด้วยครับ
ปีนี้ให้คุณระวังนะจังหวะจังหวะปีนจังหวะโหนหรือแม้กระทั่งการใช้พวกเครื่องจักรอุปกรณ์ คือพูดง่ายๆระวังจะมีอุบัติเหตุจากของมีคม
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากระวังปัญหาพวกกล้ามเนื้อกับพวกไขข้อคุณหน่อยปีนี้ผมว่าคุณเริ่มจะมีอาการ
ครับใช่ครับใช่
นะปีนี้เป็นเยอะ
ครับ
ปีนี้เป็นเยอะ ให้คุณซื้อ กรรไกรตัดเล็บ ถวายพระสงฆ์และให้คุณไปทำฟันขูดหินปูนซะ
ครับ
และที่บ้านอยู่อาศัย บริเวณฝ้าเพดานหลังคาถ้ามีอะไรชำรุดขอให้ทำ
ครับได้ครับ
นะโอเค ในแง่ของการเสี่ยงโชคปีนี้ซื้อติดไว้ไม่ว่ากัน ซื้อได้ฮะ
ครับ
ซื้อได้เสี่ยงโชคแต่พอพอสมควร
ครับ
จ้ะก็จริงๆแล้วไม่ห่วงนะเพราะว่า ปีที่แล้วเนี่ยใช้ตังค์เยอะหน่อยนะช่วง
ใช่ครับ
ถูกไหมย่างสี่สิบสี่ที่ผ่านมาคุณใช้ตังค์เยอะจริงๆแต่พอเลยเข้าปี
ถูกครับ ใช่ครับใช่
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การเงินดีขึ้นถูกไหมฮะ
ถูกครับ
นะคือดวงไม่เคยโกหกอยู่แล้วฉะนั้นสิ่งสำคัญอาชีพก็ดีแต่สุขภาพกับอุบัติเหตุปีนี้สำคัญไปทำอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่
ครับผม
โอเคโชคดีนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาต่อกันที่ เอส เอ็ม เอส นะคะ คุณสุวรรณ เกิดวันที่ สิบ มีนาคม สองห้าสองหก ค่ะ เวลาเกิด สี่ทุ่มตรงวันพฤหัสบดี การเงินกับโชคลาภ
ถ้าในแง่ของการเสี่ยงโชคเลยก็ต้องเรียนว่าไม่เด่นและดาวการเงินก็เสียโยงอริด้วยนะไม่มีหนี้ระวังเป็นถ้ามีอยู่แล้วระวังเหนื่อยขึ้นของคุณเนี่ยหาโอกาสวัดวาอารามแห่งไหนมีสิ่งปลูกสร้างให้ไปถวายปัจจัยสนับสนุนพวกวัสดุก่อสร้าง อิฐหินดินทรายพวกนี้ตรงที่สุดส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคต่อไปแล้วเลขรถ
ห้าเก้าเจ็ดห้า ค่ะ
คู่หน้าดีนะเลขห้ากับเลขเก้าเนี่ยถือว่าเป็นเลขมหามงคลของคนไทยอยู่แล้วและในแง่เลขศาสตร์ก็หมายถึงในเรื่องของหลักฐานความมั่นคง เอื้ออำนวยต่อความสำเร็จมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่โทษทุกเสาจับกับพระฤหัสเนี่ยบางครั้งมันอาจจะล่าช้ากว่าจะถึงเป้าหมายที่เรากำหนดอันนี้ชนะพระพุทธมนต์แตะที่เลขเจ็ด
เลขบ้าน แปดเจ็ด ค่ะ
ราหูกับเสาเป็นมิตรกันนะฮะแต่แง่เลขศาสตร์ก็บอกว่าโทษทุกเสาโมเมาราหูใช้ทองคำเปลวแท้ปิดทั้งคู่เลยครับ
คุณกอบชัยนะคะ เลขบ้านทับเก้า
พระเกศนะความสำเร็จดีอยู่แล้วครับ
เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งแปด ค่ะ
ขยับเป็นหนึ่งเก้าจะมีหลักฐานความมั่นคงมากขึ้น
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณยงยุทธนะคะ เกิดวันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่ศูนย์ เวลาเกิด แปดนาฬิกาสามสิบห้านาที ไม่ได้บอกวันมา ลัคนาราศีอะไร จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
สิบเก้ากันยาสี่สิบปฏิทินตรงกับวันศุกร์นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีถ้าไม่ใช่วันศุกร์ส่งเข้ามายืนยันคำถามใหม่นะครับ สุพรรณ เป็นคนลัคนาราศีกันนะราหูทับดวงชะตาก็ให้ระมัดระมัดระวังเรื่องผิดหวัง นะเรื่องเสียใจหน่อยนะครับซึ่งถ้าอยู่ในวัยนี้ก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของความรักนะวัยรุ่นด้วยนะครับและปีนี้ถึงอย่างไรก็จะมีเรื่องของหัวใจมาเกี่ยวข้องนะสำหรับคุณยงยุทธ เอ่อเรียนอะไรดี อังคาร อ๋อพฤหัสเด่นกว่าทำงานแวดวงสถาบันการเงินดีนะครับหรือว่าถ้าไหวก็นู่นเลยฮะ ศิลป์ก็เป็นพวกเรียนนิติฮะ ผู้พิพากษา พวก consult ที่ปรึกษานิติกรพวกนี้ นะครับแพทย์เภสัชกรอันนี้ก็ถือว่าเด่นที่สุดในพื้นดวงครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณพุทธิพงศ์นะคะ เก้า กรกฎาคม สองห้าหนึ่งเก้า เวลาเกิด เก้าโมงเช้าวันศุกร์ ถามเรื่องของโชคลาภ แล้วก็เรื่องของเงินทอง
อย่าให้ใครขอยืมนะครับมากน้อยสนิทแค่ไหนไม่เอา ไม่เอานะครับ หลังวันเกิดที่กำลังจะมาถึงเนี่ยในแง่ของสภาพคล่องจะปรับตัวดีกว่านี้ครับตอนนี้คุณเป็นคือไม่ใช่ว่าไม่มีเงินเข้านะเงินเข้าแต่เป็นลักษณะเงินผ่านมือรับซ้ายจ่ายขวานะครับหลังวันเกิดเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนิดนึงแต่ให้ระวังค่าใช้จ่ายในช่วง ในช่วงประมาณเดือน สิงหา อีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงธันวาช่วงนั้นรั่วนะครับส่วนในเรื่องของทะเบียนรถ เก้าสี่หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม มหาอุดนะครับหัวหน้างานเจ้าของกิจการเจ้าคนนายคน เก้าสี่ เฉลียวฉลาดและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดี
เบอร์โทรศัพท์นะคะ หกสี่ กับ สี่หนึ่ง ค่ะ
ใช้ได้ทั้งสองเลขนะครับถ้าชอบความสงบร่มเย็นใช้เบอร์แรก ถ้าในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของสตุ้งสตังใช้เบอร์ที่สอง
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณอภิญญานะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าศูนย์หก เวลาเกิดตีสี่ถึงตีห้า ฟ้าสว่างเป็นวันจันทร์ ถามเรื่องชื่อ แล้วก็สีที่เป็นมงคลตลอดชีวิต
ถ้าช่วงเวลาเกิดที่ให้มาถือว่าฟ้ายังไม่สว่างนะครับคุณอภิญญาจึงเป็นคนวันอาทิตย์ ก็ใช้วรรคอาทิตย์นำนะครับ อภิญญา เสริมบริวารคนรอบข้างก็ไม่ได้เสียนะครับของคุณด้านดีคือมีความคิดที่สร้างสรรค์แต่บางครั้งอาจจะทำอะไรต่างจากขนบ ยังไงก็ฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์คนรอบข้างบ้างก็ดีนะครับ นามสกุล เอกสุภาพันธ์ อืมแต่เมื่อรวมกับนามสกุลแล้วถ้าคุณมีปัญหาในลักษณะการทำงานของพวกระบบประสาท หรือเป็นคนที่มีความคิดวิตกกังวลมองโลกในแง่ลบอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็ควรจะปรับแก้นะ อันนี้ฝากไว้พิจารณานะครับ สีที่ใช้เป็นมงคลใช้กับอะไรที่อยู่กับเรานานๆนะครับบ้านรถกระเป๋าสตางค์ สีที่เด่นที่สุดของคุณเนี่ยก็คือสีเขียว นะครับชมพูก็ได้แล้วก็กลุ่มเทาน้ำตาลก็ถือว่าดีครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณไอซ์นะคะ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าสี่หก เวลาเกิด ตีสี่ยี่สิบสองนาทีฟ้าสว่างเป็นวันจันทร์ ถามว่าเรียนอะไรดี
ยี่สิบสี่มีนายังเป็นคนวันอาทิตย์เช่นเดียวกันนะครับ ของน้องไอซ์นะครับสาขาวิชาที่เด่น ที่สุดในพื้นชะตา สักครู่นะครับ ถ้าเป็นลักษณะงาน พวกสถาบันการเงินเนี่ยใช้ได้แต่ต้องขวนขวายหน่อย นะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของแพทย์เภสัชกรนิติกรผู้พิพากษาเนี่ยและอีกอันหนึ่งถ้าเป็นลักษณะงานเหมือนกับ เป็นเป็นที่ปรึกษาหรืออยู่เบื้องหลังงานพวกบัญชี พวกนี้ก็ถือว่าใช้ได้ นะครับ เบอร์โทรศัพท์
นะสองสองกับหกเจ็ด
ใช้เบอร์แรกเป็นหลักนะเบอร์หลังเป็นคู่ศัตรูจ้ะ
ลัคนาราศีอะไรค่ะ จังหวัดกาญจนบุรี
กาญจนบุรี เป็นคน ลัคนาราศีกุมกุมช่วงนี้ก็เตือนเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ปัญหาสุขภาพนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณแพรนะคะ เก้า มีนาคม สองห้าหนึ่งสี่ ค่ะ เวลาเกิด เก้านาฬิกายี่สิบหกนาที วันอังคาร ลัคนาราศีอะไร กรุงเทพ
กรุงเทพมหานคร เป็นคนลัคนาราศีเมษ นะครับเมษช่วงนี้ขวนขวายหน่อยนะ นะครับบาปประเคราะห์ย้ายออกหมดแล้วแล้วก็ที่สำคัญพระฤหัสยังได้ตำแหน่งประทุมเกณฑ์ หรือแม้กระทั่งนะเลยผ่านช่วงครึ่งปีหลังไปก็มีเกณฑ์ในเรื่องการได้ริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะครับฉะนั้นตอนนี้อยู่ที่ตัวเราแล้วล่ะจ้ะ
เอาล่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ายังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ ให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากัน อย่าลืมระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบ แล้วส่งมาที่ สี่สองสองหนึ่งหกศูนย์หก พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ